กลับมาดูที่ควันหลงของศึกเอลกลาซิโก้เมื่อคืนที่ผ่านมาครับปรากฏว่าซีดานนั้นออกมาเปิดเผยว่าเขานั้นปลื้มกับฟอร์มผลงานของลูกทีมทุกคนที่บุกไปเอาชนะบาร์ซ่าได้ถึงถิ่นคัมป์นูครับ ศึกเอลกลาซิโก้เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเป็นครั้งที่ 318 นะครับปรากฏว่าในเกมนั้นเป็นมาดริดนั้นบุกไปเอาชนะบาร์ซ่าถึงบ้านถึงถิ่นคัมป์นูครับโดยเคราปิเก้ครับโขกให้ทีมเจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อนนาที 56 แต่ว่าถูกทีมราชันชุดขาวนั้นบุกมายิงแซง 2 ลูกรวดจากคาริมเบนเซม่าและช่วงท้ายเกมประตูชัยมาจากคริสเตียโนโรนัลโดครับตอนนี้มาดริดไล่จี้บาร์ซ่าที่รั้งจ่าฝูงเหลือ 7 คะแนนแล้วและเหลือโปรแกรมการลงเตะในช่วงท้ายฤดูกาลอีก 7 นัดด้วยกันครับลุ้นกันยาวๆกับลาลิก้าสเปนฤดูกาลนี้ หลังจบเกมครับซีดีซีดานกุนซือของทีมมาดริดนั้นให้สัมภาษณ์ว่าตอนแรกเขาลูกทีมของเขานั้นเล่นกันได้อย่างยากลำบากแต่ก็รู้สึกภูมิใจกับลูกทีมทุกคนบอกว่า 3 แต้มในเกมนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญต่อสปิริตภายในทีมกับช่วงที่เหลือของฤดูกาลครับขณะที่ฝั่งผู้แพ้นั้นหลุยส์เอลิเก้กุนซือของบาร์ซ่ากระตุ้นลูกทีมให้รีบฟื้นตัวจากความผิดหวังให้เร็วที่สุดนะครับและต้องคิดว่าทีมจะเป็นแชมป์นั้นก็คือทีมที่มีความคงเส้นคงวามากสุดดังนั้นก็บอกกับทีมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้สามารถเกิดขึ้นได้เป็นปกติทุกนัดแต่ว่าทุกคนนั้นต้องเดินหน้ากันต่อไปและเตรียมตัวให้พร้อมกับเกมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นการบอกให้กับทีมนั้นฟื้นจากความผิดหวังนะครับเพราะว่าในช่วงกลางวันนี้บาร์ซ่าจะเปิดบ้านนะครับทำศึกในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพบกับทางด้านแอตเลติโกมาดริดส่วนทีมเรอัลมาดริดนั้นจะบุกไปเยือนโวล์ฟสบวร์กทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมันลุ้นกันในค่ำคืนวันอังคารแล้วก็วันพุธนี้กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกนะครับ